นะคะถือว่าเป็นประเพณีที่มีการสืบทอดกันนี้ก็เพื่อจุดเป็นแสงสว่างในการปฏิบัติ ในพิธีท่านชานนท์วาสิก
สัมพุทธัสสะ นะโตสัมมาสัมพุทธัส
นะโมตัสสะภะคะวะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
ตังสรณังคัจฉามิระนังคัจฉามิ
ทุติยัมปังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆปิพุทธังสรณังคัจฉา
ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
มิสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ สุขี ที มาเตภวัตวัน
ยก ขอกราบขอบพระคุณ เพื่อทำนุบำรุงพระศาสนา ให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป
ในพิธีเปิดงานประเพณีหล่อเทียนพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้
ยันตุ โพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโน ยังวิชโยโหติชยาสุชยมังคะเลอปรา เกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสก สัพพพุทธานังสุมังคลังสุปาทังสุโหติตัง สัญญเสยสันธรรมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมัง อินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิ ตัง ปณิ ปทากินานิกตวานะ ตังเทปทากิเน สุยันโต ขันตุสัพพเทวตา สังฆา